อยากให้เรียกเคารพไม่ใช่กลัวเกรท วรินทรพี่ชายคนสนิทของเจมส์จิต้องออกโรงนิสัยจริงๆของโฟม อยากให้เรียกเคารพไม่ใช่กลัวนิสัยจริงๆของโฟมจนเกรท วรินทรพี่ชายคนสนิทของเจมส์จิต้องออกโรงหลังจากที่กลายเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามัน และดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะออกมาไลฟ์สดอวดความหวานมากขึ้นแต่ดูเหมือนว่างานนี้ชาวเน็ตจะไม่เห็นด้วยที่ช่วงหนึ่งในไลฟ์ที่หลายคนมองว่าคุณภรรยาไม่น่ารักกับคุณสามีจนกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โต รับชมคลิป แต่หลายคนก็มองว่าในไลฟ์หนุ่มเจมส์ก็ออกอาการหัวเราะเสียงดังถูกใจตลอดเวลากับการที่ศรีภรรยาช็อตฟีลตัวเองอย่างไรก็ตามท่ามกลางดราม่าก็ยังมีแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจโดยเตือนสติชาวเน็ตว่าเขาคบกันมานานเป็น10 ปีแล้ว ถ้าเกิดโฟมเธอไม่น่ารักจริงๆ หรือไลฟ์สไตล์ชีวิตไม่ตรงกันเจมส์จิเขาจะแต่งงานด้วยทำไมจนทางพี่ชายคนสนิทเกรท วรินทรได้ออกมาพูดถึงนิสัยที่แท้จริงของโฟมที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งจริงๆ แล้วโฟมเธอเป็นคนช็อตฟีลเก่งเป็นผู้หญิงเก่งคือเจมส์เคารพน่ารักน่ารักก็จากที่เห็น โฟมเธอเป็นคนที่มีความน่ารักเหมือนเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนโฟมเขาจะเป็นคนที่ manage คอยจัดการเก่งแล้วก็เวลาเจมส์ทำงานหนักๆก็จะมีแบบอ่องๆไปบ้างลืมๆไปบ้างเคยมีเหตุการณ์จองตั๋วเครื่องบินผิดที่ไปถ่ายรายการด้วยกัน โฟมก็จะคอยตบๆให้เจมส์ตื่นๆเข้าที่เข้าทางหน่อยมันจะมีหลายๆสถานการณ์ที่พอโฟมอาจจะดุบ้างก็จะมีอะไรประมาณนั้นอยากให้เรียกว่าเคารพจะดูดีกว่ากลัวเห็นตัวจริงของโฟมมาก่อนอย่างเจมส์เห็นตั้งแต่วันแรกจนเขาแต่งงานเราเห็นช่วงชีวิตของเขาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เหมือนมันผ่านไปสู่อีกบทหนึ่งของชีวิตเราก็รู้สึกภาคภูมิใจกับเขาเราก็จะคอยอยู่ข้างเขาไปเรื่อยๆทุกอย่างมันเหมือนเดิม